สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทางหน้าช่อง TikTok เฟซบุ๊กก็รวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยด้วยกันนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะครับเมื่อวานนี้แกได้ตามเหล่าบรรดาเซียนในครอบครัวไป ก็ต้องบอกว่าสดชื่นนะครับวันนี้หยิบยกขึ้นมาอีก หก คู่นะครับและรวมไปถึงชุดการสามที่จะมาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยด้วยกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้าน เอฟ ซี เปเกนนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้มองที่ทีมเยือนอย่างซิตี้และติดกำแพงสูงเต็มเกมให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านเจอด้านเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างไลป์ซิกนะครับยังเสมอแน่นอนนะครับไม่แพ้ขอติดกำแพงสูงเต็มด้วยนะครับส่วนคู่ที่สามเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับคู่นี้ก็มองไปที่เลสเตอร์นะครับกำแพงที่เปิดมา หนึ่งจุดห้า นะครับก็ ไม่สูงมากนะครับเชื่อว่าทางด้านของเลสเตอร์เก็บชัยได้แน่นอนและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นทางด้านสวอนซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างลีดแล้วกันนะครับเกมรุกดุดันทั้งคู่กำแพงสูงเต็มก็ต้องเข้ามาแล้วนะฮะส่วนคู่ที่ห้านะครับเป็นนอริชซิตี้เปิดบ้านเจอด้านวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างนอริชนะครับส่วนคู่ที่หกคู่สุดท้ายเป็นทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับเจอด้านเบอร์มิงแฮมคู่นี้ก็มองที่ทีมเยือนของแบล็กเบิร์นได้เลยนะครับส่วนชุดการสามวันนี้นะครับตัวแรกที่จะมอบให้ในค่ำคืนนี้เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตัวที่สองเป็นทางด้านเลสเตอร์และปิดท้ายด้วยตัวที่สามทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไฮไลท์ของรายการนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกคนเฮงปังแล้วกันนะครับสวัสดีครับ